สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุด เป็นไม้กระถางสี่นิ้วเลี้ยงนอกตู้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ของปูก็เนี่ยจะอยู่ใต้สแลนแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะอยู่ในอ่างที่จัดไว้เนาะสามกระถางนะคะ วันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในหนึ่งเซตก็จะมีหนึ่งต้นบ้างสองต้นบ้างนะคะ หรือบางเซตก็เป็นสามเนาะเป็นกอไปนะคะ ปูลงคลิปวันนี้วันที่สองพฤษภานะคะ จะเป็นรอบจะส่งให้วันพรุ่งนี้วันที่สามพฤษภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ ไม้นอกตู้ท่านไหนเคยเลี้ยงแบบนี้แล้วก็จะรู้เนาะบางใบก็อาจจะมีตำหนิบ้าง แต่ว่าเขาแข็งแรงแน่นอนนะคะนี่ สามารถเอาไป up size ขึ้นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะคะ เออวันนี้ก็อาจจะมีเสียงดนตรีแทรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าบ้านใกล้ๆเขามีงานแต่งเนาะเดี๋ยวปูจะอาศัยพูดเสียงดังๆเอาแล้วกันเนาะอ่านี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันนะนะคะอ่าบางต้นก็อาจจะเริ่มลงหัวนะเริ่มเริ่มลงหัวในที่นี้ก็อาจจะประมาณเนี่ยหนึ่งข้อนิ้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่หนึ่งกัน เซตที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น มณีล้อมเพชรนะคะ เป็นหน้าจดทะเบียนนี่ด่างสวยใบนี้ก็อาจจะมีตำหนิไปถึงก็อาจจะเหี่ยวก็คือเอาทิ้งได้เลยนี่นะคะ หลอดใหม่แทงมาแล้วเนาะนี่นะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ ด่างสวยๆเลยมณีล้อมเพชรนะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นมิตรไมตรีมีสองต้นในกระถางนะคะเนี่ยมิตรไมตรี อยู่ในตู้ก็คือ ก็อาจจะสูงโย่งกว่านี้เนาะอันนี้มาปรับอยู่ข้างนอกตู้แล้วก็จะเตี้ยนิดนึงสองต้นในกระถางนะคะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็นนาคราชก็มีสองต้นในกระถางนะคะนี่ นาคราชนะคะ อันนี้คือเซตที่หนึ่งนะคะ เซตต่อไปเซตที่สองนะคะหนึ่งจะเป็นนี่รัตนสินนี่ ใบใหม่ๆเริ่มมาก็เริ่มเริ่มเตี้ยลงเพราะว่าเขาจะไม่สูงเนาะ นี่นะคะหนึ่งรัตนสินสอง เรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองมีสองต้นในกระถางใบนี้ก็อาจจะไปถึงก็อาจจะตัดทิ้งได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวหลอดใหม่ก็มาอันนี้ก็คือตั้งท้องแล้วหลอดใหม่แทงแล้วนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะ ส่วนตัวที่สามตัวนี้จะเป็นสีคุณปลื้มก็มีสองต้นเช่นกันนี่ ด่างสวยๆเลยสีคุณปลื้มนะคะเซตที่สองนะคะเซตต่อไปเซตที่สามกระถางที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนี่ด่างสวยมาก นี่นะคะเจ้าปอแก้วนะคะหนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นพญาหงส์อันเนี้ย เดี๋ยวปูตัดทิ้งให้เลยเนาะเนี่ย นี่นะคะก็จะเหลือหนึ่งใบตัวนี้ก็หนึ่งใบหนึ่งหลอด นี่ เอาไปเปลี่ยนดิน up size ได้เลยนะคะพญาหงส์โตเต็มที่เขาจะมีหูใต้ใบนะขนาดยังไม่โตนะคะเนี่ย สองนะคะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็น สุดปรารถนามีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ สุดปรารถนานะคะ เซตที่สามนะคะ เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะหนึ่งจะเป็นนี่ชายชน อยู่นอกตู้ก็จะเนี่ยเตี้ยๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่ง สองจะเป็น เศรษฐีสุพรรณมีสามต้นเลยนะคะหนึ่งต้นใหญ่สองต้นเล็กเนี่ยก็จะเริ่มกัดกัดสีมาเนาะนี่นะคะสองนะคะมีสามต้นเลย ส่วนสามตัวนี้จะเป็นนาคราชเช่นกันก็เนี่ยต้นเล็กๆเริ่มแทงขึ้นมา ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะ แต่ต้นนี้ปูไม่นับเนาะนี่ เซตที่ สี่นะคะ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะหนึ่งจะเป็นพรพุทธะเป็นไม้เหลืองโตเต็มที่พื้นจะกัดชมพูขึ้นมาเนาะนี่นะคะพรพุทธะนะคะหนึ่ง สองเรียกทรัพย์สองต้นในกระถางนี่ ส่วนตัวที่สามตัวนี้จะเป็นขุนขจรเดชนะคะมีสองต้นเช่นกัน พื้นก็จะออกเป็นแดงเนาะเป็นไม้เก่านะคะขุนขจรเดชนะคะนี่ เซตที่ห้านะคะ เซตต่อไปเซตที่หกนะคะเพลงจะมาเป็นช่วงๆเนาะหนึ่งจะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์มีสามต้นเป็นฟอร์มกอให้เลยนะคะเนี่ยวิษณุกรรมประสิทธิ์เป็นไม้เก่านะคะนี่หนึ่ง สองตัวนี้จะเป็นทับทิมทองนะคะนี่ ก็ด่างทั้งสองต้น เอ้ยด่างทั้งสองใบมีมีสองใบนะคะมีหนึ่งต้นเนาะ ส่วนสามตัวนี้จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่ามีสามต้นเลย เนี่ยมันจะออกด่างมาแบบนี้โตมาก็จะเริ่มเปิดด่างนะคะสามต้นเลย เซตที่หกนะคะเซตต่อไปเซตที่เจ็ดหนึ่งจะเป็นกอเลยเป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ มันจะมีสามสี่ต้นเนี่ยนะคะเบญจรงค์น้ำทองตัวนี้ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะยิ่งกอใหญ่ยิ่งสวยนะคะเบญจรงค์น้ำทองนะคะหนึ่ง สองจะเป็นเพชรมณฑลมีสองต้นเนี่ยต้นลูกข้างล่างเริ่มแทงขึ้นมานะคะเพชรมณฑลนะคะสองต้นในกระถาง สามคมขวานเขียวเป็นไม้เขียวป้ายออกชมพูออกแดง นี่ก็จะป้ายทั้งสองใบ นี่นะคะคมขวานเขียว เซตที่เจ็ดนะคะเซตต่อไปเซตที่แปดนะคะหนึ่งจะเป็นมนกิติยามีสองต้นในกระถางเนี่ยไป มีใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งนะคะเนี่ยดู กระดูกสวยพื้นแดงกระดูกดำนะคะมนกิติยานะคะหนึ่ง สองตัวนี้สุดปรารถนาก็สองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถางเลย เซตนี้ฟอร์มกอสามจะเป็นเทราปตี มีสองต้นแล้วก็ต้นลูกแทงขึ้นมา นี่นะคะเทราปตี เซตที่แปดนะคะ เซตต่อไปเซตที่เก้าเป็นเซตสุดท้ายนะวันนี้ปูจัดมาให้ได้แค่เก้าเซตนะคะ ไม้นอกตู้ยังมีไม่ค่อยเยอะเนาะ กระถางที่หนึ่งเศรษฐีสุพรรณมีสามต้นเลยนะคะนี่สามต้นในกระถาง หนึ่ง สองพันดาวก็ เหมือนจะสามต้นเหมือนกัน นี่นะคะพันดาวนะคะสามต้นเลย สามจะเป็นขัดสมาธิอันนี้หนึ่งใบหนึ่งหลอดอันนี้หนึ่งใบกำลังตั้งท้อง นี่กำลังตั้งท้องนะคะ ขัดสมาธิเนี่ยหน้าออกแล้ว เซตที่เก้านะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาเลี้ยงนอกตู้มาแบ่งปันทั้งหมดเก้าเซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ